เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ กับเวอร์ชัน Ralliart ในกระบะ Mitsubishi Triton ซึ่งมีการอัปเกรดชุดแต่งใหม่รอบคัน โดยราคาเพิ่มขึ้นจาก Standard สองหมื่นเก้าพัน บาท การออกแบบดีไซน์ของเวอร์ชันดังกล่าว ด้านหน้ามีความคล้ายกับทีเซอร์ที่ปล่อยออกมาเมื่อปีก่อน รายละเอียดจะมีดังนี้ Mitsubishi Triton Ralliart จะมีให้เลือกสองสี คือสีขาวและสีดำ การตกแต่งจะได้กระจังหน้าใหม่สีดำ เช่นเดียวกับหลังคาและกระจกมองข้าง ล้ออัลลอยสีดำ สิบหก นิ้ว พร้อมยาง สองสองห้าทับหกห้า ซึ่งล้อยางอะไหล่จะเป็นสเปคเดียวกันนะครับ มีลวดลายกราฟิกด้านข้างและฝาท้าย โดดเด่นกับพื้นปูกระบะจาก Ralliart บังโคลนสีแดงทั้งสี่ล้อ และใหม่กับชุดแต่งด้านหน้าคาดแถบสีแดง ชุดแต่งด้านข้างและด้านหลัง เติมเต็มให้ตัวรถมีความสปอร์ตมากขึ้น ส่วนภายในไม่มีการตกแต่งใดๆนะครับ นอกจากพรมปูพื้น Ralliart แม้ว่าตัวรถจะมีความสปอร์ตเพิ่มมากขึ้น แต่ในด้านงานวิศวกรรมยังเหมือนเดิมนะครับ ทั้งระบบช่วงล่าง และขุมพลังในการขับเคลื่อน ที่ได้จากเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ ความจุ สองจุดห้า ลิตร ให้กำลัง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แรงม้า ที่ สี่พัน รอบต่อนาที แรงบิด สองร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สามพันห้าร้อย รอบต่อนาที พร้อมเกียร์ธรรมดา ห้า สปีด และขับเคลื่อน สอง ล้อหลัง ความปลอดภัยจะมีเบรก เอ บี เอส อี บี ดี ลดกำลังเครื่องยนต์เพื่อช่วยเบรก และไฟฉุกเฉินอัตโนมัติเมื่อเบรกกระทันหัน ในส่วนราคาจำหน่ายในเมืองไทยนั้น อยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาท หากจะพูดถึงเวอร์ชันดังกล่าว เชื่อว่าหลายคนอยากเห็นขุมพลังที่มีความแรงมากกว่านี้ ซึ่งอาจจะใช้เครื่องยนต์ดีเซลของตัวยกสูง อย่าง สองจุดสี่ ลิตร ไมเวก น่าจะเหมาะสมต่อความเป็น Ralliart มากขึ้น และยังสร้างความน่าสนใจให้กับลูกค้าชาวไทยมากขึ้นด้วยนะครับ ทุกคนมีความเห็นเกี่ยวกับรุ่นนี้อย่างไร บอกเราในคอมเมนต์ได้เลยครับ